ตำนานไซอิ๋วฉบับจริง ประวัติพระถังซัมจั๋งฉบับสมบูรณ์ ตอนที่ 3 พระราชาแห่งเมืองเกาเชียง ถวายการอุปถากพระอาจารย์ถังซัมจั๋ง กราบสวัสดีครับท่านโพธิสัตว์และผู้ติดตามช่องโชโฮธรรมราชบุตรธรรมตำนานทุกท่านครับ ตำนานประวัติพระถังซัมจั๋งฉบับจริง ซึ่งได้นำมาจากเรื่องราวของประวัติพระถังซัมจั๋ง บันทึกโดยพระสมณะฮุยลี่ แปลไทยโดย นายเคงเหลียนศรีบุญเรือง คลิปนี้เป็นตอนที่ 3 เมื่อตอนที่แล้วนะครับ ผมได้เล่าไปถึงเรื่องการเดินทางของพระอาจารย์ การได้พบผู้คน และการผ่านอุปสรรคมากมาย จนกระทั่งสามารถข้ามผ่านทะเลทรายมาได้ ในครั้งนี้พระอาจารย์ถังซัมจั๋ง หรือพระอาจารย์เฮี่ยนจัง หรือพระอาจารย์เสวียนจั้ง จะได้เข้าสู่เมืองเกาเชียง ซึ่งมีพระราชา พระนามว่าฉีเหวินไท่ เป็นเจ้าผู้ปกครองนคร และจะเป็นผู้ที่ถวายการต้อนรับและอุปถากพระอาจารย์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในประวัติพระถังซัมจั๋งตอนที่ 3 ในคลิปนี้ครับ เมื่อเข้าถึงเมือง พระราชาก็เสด็จออกมาพร้อมด้วยข้าราชบริพาร เป็นกระบวนถือเทียบ นำหน้าตามหลัง รับท่านอาจารย์เข้าไปในตำหนักชั้นใน นิมนต์นั่งเหนือบัลลังก์อาสน์ ยกเป็นชั้นลดหลั่น มีม่านกั้นงดงาม พระราชาทรงนมัสการ แล้วตรัสปราศัยว่า ตั้งแต่ข้าพเจ้าได้ทราบถึงนามท่านอาจารย์แล้ว มีความปีติยินดีจนไม่นึกถึงการกินอยู่หลับนอน คาดคะเนตามระยะทางที่มาคงจะถึงในค่ำวันนี้ เพราะฉะนั้น พระนางกับโอรสธิดาและตัวข้าพเจ้า จึงพร้อมกันสวดมนต์คอยท่าอยู่ โดยมิได้หลับนอนเลย สักครู่หนึ่ง พระนางพร้อมด้วยข้าราชบริพารฝ่ายใน แวดล้อมหลายสิบคน เสด็จออกมานมัสการ ยามนั้นจวนจะสว่างแล้ว ท่านอาจารย์ถวายพระพรว่า มีความอ่อนเพลียจะขอพักผ่อน พระราชาก็เสด็จกลับเข้าข้างใน และรับสั่งให้ขันทีหลายคน คอยเฝ้าปรนนิบัติรับใช้ รุ่งเช้าท่านอาจารย์ยังไม่ทันตื่นนอน พระราชาก็เสด็จมาคอยอยู่นอกประตูห้อง พร้อมด้วยพระนางกับข้าราชบริพาร ครั้นท่านอาจารย์ตื่น แล้วจึงนมัสการตรัสว่า ข้าพเจ้าคิดถึงการที่ท่านอาจารย์บากบั่นข้ามทะเลทรายมาแต่ผู้เดียวจนถึงที่นี่ได้นั้น เป็นมหัศจรรย์อย่างยิ่ง และยังทรงพรรณนายกย่องชมเชยเสียอย่างเหลือล้น แล้วรับสั่งให้ถวายภัตตาหาร เสร็จแล้วทรงนิมนต์ท่านอาจารย์ไปพักที่หอธรรม ซึ่งอยู่ใกล้เคียงพระราชวัง มีพวกขันทีเป็นผู้รับใช้และอารักขา ในเมืองนี้มีพระภิกษุรูปหนึ่งชื่อตวน เดิมได้เคยไปศึกษาที่นครเชียงอัน และมีความรู้ดีในลัทธิศาสนา พระราชาทรงยกย่องและรับสั่งให้มาเยี่ยมเยียนท่านอาจารย์ เมื่อได้สนทนากันแล้ว สักครู่หนึ่งก็ลาไป แล้วมีรับสั่งให้อาราธนาภิกษุสงฆ์อีกรูปหนึ่ง ซึ่งมีตำแหน่งราชครู หรือในภาษาจีนเรียกว่า ก๊กทงอ้วง อายุประมาณ 80 ปี มาพักร่วมกับท่านอาจารย์ เพื่อวิงวอนให้ท่านอาจารย์อยู่ประจำเสียที่นี่ อย่าต้องเดินทางไปภาคตะวันตกอีก แต่ท่านอาจารย์หายอมรับปากไม่ เวลาล่วงมาราว10 วัน ก็ทูลลาเพื่อจาริกต่อไป พระเจ้าเกาเชียงรับสั่งว่า ข้าพเจ้าได้ให้พระราชคุรุไปหารือเพื่อขอให้ท่านอยู่ประจำที่นี่ ไม่ทราบว่าท่านจะคิดเห็นประการใด ท่านอาจารย์กล่าวสนองในพระกรุณาธิคุณที่มีพระประสงค์จะให้อยู่ประจำ แต่ไม่สามารถปฏิบัติตาม เพราะขัดต่อความมุ่งหมายที่มาทั้งนี้ พระราชาตรัสว่า เมื่อครั้งข้าพเจ้าตามเสด็จพระบิดาไปยังมหาประเทศของท่าน ได้โดยเสด็จพระเจ้าซุยตีไปยังนครหลวงภาคตะวันตก ทั้งได้ผ่านเมืองต่างๆ มีเมืองเอียน ต้อหุน และจิ้น เป็นต้น ได้พบกับพระสงฆ์ที่เรืองนามมาก็มาก แต่มิได้เกิดศรัทธาเลื่อมใสเท่าใดนัก ครั้นมาได้ยินชื่อท่านอาจารย์ กายและใจก็เปี่ยมปลื้มยินดี ร่าเริงถึงกับมือรำเท้าเต้น มีความตื่นเต้นยิ่งนัก หวังว่าท่านได้มาถึงแล้วก็จะอยู่รับการอุปถากของข้าพเจ้าต่อไป จนตลอดชีวิต ข้าพเจ้าจะให้ประชาชนพลเมืองขึ้นเป็นศิษย์รับการอบรมสั่งสอนของท่านทั้งสิ้น อีกทั้งบรรดาบรรพชิตซึ่งแม้ยังมีน้อย ก็รวมได้จำนวนหลายพันรูป จะได้นำคัมภีร์มาศึกษากับท่าน ขอท่านจงยอมตามที่ปรารภนี้ อย่าคิดไปภาคตะวันตกอีกเลย ท่านอาจารย์ถวายพระพรว่า พระมหากรุณาธิคุณนี้ สุดที่อาตมภาพผู้ยังหย่อนในคุณธรรมจะรับไว้ได้ การที่เดินทางมานี้ หาใช่เพื่อการรับอุปถากเกื้อกูลประการใดมิได้ เป็นแต่รู้สึกสลดสังเวชด้วยการศึกษาพระธรรมวินัยในประเทศของอาตมภาพยังไม่มีบริบูรณ์ อีกทั้งพระธรรมคัมภีร์ก็ขาดตกบกพร่องไม่ครบถ้วน เป็นเหตุให้เกิดความเคลือบแคลงสงสัย อาตมภาพตั้งใจไปเสาะแสวงพระธรรมวินัยที่แท้จริง เพราะเหตุฉะนั้นจึงอุทิศชีวิตร่างกาย มุ่งไปประเทศตะวันตก เพื่ออัญเชิญคัมภีร์พระพุทธวจนะที่ยังไม่เคยสดับ เพราะว่าอมฤตรสแห่งพระสัทธรรม คงไม่ประโปรยลงแต่เฉพาะในกบิลพัสเพียงแห่งเดียว ย่อมจะแผ่ความชุ่มชื่นไปสู่ภาคบุรพาด้วย การที่อาตมภาพเดินทางมานี้ พอจะเปรียบกับสทาประลาบหรือปอลุงผู้เที่ยวแสวงหาพระธรรม หรือสุธนกุมารหรือกุมารเสี้ยนใช้ผู้ไปเสาะหาสหายร่วมศึกษาธรรม ความตั้งใจนับวันมีแต่จะแรงกล้ายิ่งขึ้น จะไม่หยุดยั้งอยู่ท่ามกลางวิถีได้ โดยเหตุนี้ จึงขอพระกรุณางดพระราชดำรินั้นเสีย อย่าทรงยึดถือเป็นพระอารมณ์เลย พระราชาตรัสตอบว่า ข้าพเจ้ามีความนับถือรักใคร่ท่านอาจารย์เป็นที่สุด จึงขอนิมนต์ไว้สักการะบูชาให้จงได้ แม้ภูเขาช่างเนี้ยจะเคลื่อนไหว ความตั้งใจของข้าพเจ้าก็คงไม่เปลี่ยนแปลง ขอท่านจงเชื่อในความสัตย์จริง โดยไม่ต้องมีความเคลือบแคลงแต่ประการใด ท่านอาจารย์ถวายพระพรว่า พระเจตนาดีได้ปรากฏซาบซึ้งแล้ว ไหนเลยจะต้องรอให้เป็นพระภาระรับสั่งซ้ำ แต่อาตมภาพมาทางตะวันตกนี้ ก็เพื่อการสืบพระธรรมวินัย เมื่อยังไม่ได้สมประสงค์จะละเลิกเสียกลางทางอย่างไรได้ ฉะนั้นจึงขอถวายพระพรลา และขอได้ทรงเห็นความจำเป็นทั้งนี้ด้วย อนึ่งมหาบพิตรได้ทรงอบรมสร้างสมบุญกุศลไว้แต่ปางก่อน ในกาลบัดนี้จึงดำรงตำแหน่งเอกอัครบุรุษ ไม่แต่เป็นที่พึ่งสูงสุดของอาณาประชาราษฎร์อย่างเดียว ยังเป็นองค์ศาสนูปถัมภกอีกด้วย โดยเหตุนี้จึงชอบที่จะมีพระอุปการะส่งเสริมให้ไปสืบพระศาสนา แทนการขัดขวาง อันจะควรดังรือ พระราชาตรัสตอบว่า ข้าพเจ้ามิได้ขัดขวางดอก แต่เนื่องด้วยในบ้านเมืองของข้าพเจ้ายังไม่มีครูอาจารย์สอนพระธรรม จึงใคร่นิมนต์ท่านไว้เพื่อให้แนะนำสั่งสอนผู้โง่เขลาเบาปัญญา ท่านอาจารย์คงปฏิเสธไม่ยอมตาม พระราชามีสีพระพักตร์ผิดปกติ เหมือนกับทรงกริ้ว ชูพระหัตถ์ขึ้นแล้ว เปล่งสุรเสียงรับสั่งว่า ถ้าดังนั้น ข้าพเจ้าพอมีทางอื่นที่จะปฏิบัติต่อท่านอาจารย์ได้ การไปมาท่านจะทำตามอำเภอใจได้หรือ ข้าพเจ้าจำต้องขอหน่วงเหนี่ยวท่านไว้ หรือมิฉะนั้น ก็ส่งท่านคืนไปยังประเทศของท่าน ขอให้ท่านระลึกตรึกตรองดูให้ดีว่า การเชื่อฟังนั้นคงจะดีกว่าอย่างอื่น ท่านอาจารย์ถวายพระพรว่า การที่อาตมาภาพผ่านมานี้ ก็เพื่อไปแสวงหาพระปรมัตถธรรม บัดนี้ต้องมาประสบอุปสรรคเช่นนี้ ก็มีแต่ร่างกายเท่านั้นที่จะถูกเหนี่ยวรั้งไว้ได้ แต่น้ำใจนั้นคงเป็นไปไม่ได้ เมื่อกล่าวดังนี้แล้วให้รู้สึกอัดอั้นด้วยการสะอึกสะอื้นไม่สามารถต่อไปได้ แต่ก็มิได้ทำให้พระราชาทรงผ่อนผันประการใด เป็นแต่ต่อมามีรับสั่งให้เพิ่มการปรนนิบัติดียิ่งขึ้น และทุกวันถึงมื้อฉัน พระองค์ก็จะทรงประเคนภัตตาหารเอง เมื่อท่านอาจารย์ต้องถูกเหนี่ยวรั้ง อันเป็นการตัดรอนความตั้งใจของท่านชะนี้ จึงปฏิญาณว่าจะไม่ฉันอาหาร เพื่อจะให้พระราชาทรงกลับพระหฤทัย แล้วนั่งสงบนิ่งอยู่ โดยมิได้มีน้ำหรืออาหารผ่านถึงปากเลย เป็นเวลา3 วัน ถึงวันที่4 พระราชาทรงสังเกตเห็นว่าท่านอาจารย์มีอาการอ่อนเพลียลงเป็นลำดับ ทรงรู้สึกขวยเขินและหวั่นพระหฤทัยเป็นอันมาก จึงนมัสการขอขมาแล้วรับสั่งว่าจะยอมให้ท่านอาจารย์เดินทางไปภาคตะวันตกได้ แต่ขอให้ฉันอาหารเสียก่อน ท่านอาจารย์เกรงว่าจะไม่เป็นจริง จึงขอให้ทรงชี้ดวงอาทิตย์เป็นพยาน ประกอบข้อความที่รับสั่งนี้ พระราชาตรัสว่า ถ้ากระนั้นจงไปผูกสัมพันธ์ร่วมกัน เฉพาะพระพักตร์พระพุทธปฏิมา เมื่อท่านอาจารย์ยินยอมจึงพร้อมกันไปยังวิหาร และพระชนนีเตียวไทหุยก็เสด็จประทับณที่นั้นด้วย ครั้นถึงจึงนมัสการตั้งสัตยาธิฐานขอนับถือกันเป็นพี่น้อง และทรงอนุญาต ให้ท่านอาจารย์ไปสืบพระธรรมวินัยได้ตามประสงค์ พระราชายังตรัสว่า ขากลับให้มาพักอยู่ในประเทศนี้3 ปี เพื่อให้ข้าพเจ้าสักการะบูชา และถ้าหากท่านอาจารย์ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมโพธิญาณเมื่อใด ก็ขอให้ข้าพเจ้าได้เป็นผู้อุปถาก เช่นเดียวกับพระเจ้าประเสนทิโกศล หรือพระเจ้าพิมพิสารได้เป็นผู้อุปถากพระพุทธองค์ ระหว่างนี้ขอให้พักอยู่เดือนหนึ่งก่อน เพื่อแสดงธรรมเรื่องราชไมตรีโลกปาละปรัชญาปารมิตาสูตร กับทั้งจะได้เตรียมเครื่องของถวายสำหรับการเดินทางด้วย ท่านอาจารย์ยอมตกลงตามนี้ พระชนนีทรงปราโมทย์ยินดี ขออธิษฐานให้ได้กำเนิดเป็นญาติโยมอุปถากของท่านอาจารย์ในทุกภพ ต่อจากนั้นท่านอาจารย์จึงยอมฉันอาหาร ทั้งนี้เป็นที่แสดงน้ำใจอันบริสุทธิ์หนักแน่น ของท่านอาจารย์ให้ปรากฏเห็นป่านนี้ วันต่อมามีรับสั่งให้ปลูกปรำทำเป็นศาลาธรรมอันกว้างใหญ่ จุที่นั่งได้ประมาณ300คน และจัดที่ประทับสำหรับพระชนนี พระราชา ตลอดจนที่นั่งของพระราชครู และขุนนางข้าราชการใหญ่น้อยตามลำดับชั้น เพื่อสดับพระธรรมเทศนา เมื่อถึงเวลาแสดงพระธรรม พระราชาทรงยกกระถางธูปเสด็จมารับ และทรงนำท่านอาจารย์ พอถึงที่ก็ลดพระกายลงต่างขั้น ให้ท่านอาจารย์เหยียบก้าวขึ้นสู่ธรรมาสน์และได้ปฏิบัติอย่างนี้ทุกวันเสมอมา จนการแสดงธรรมสิ้นสุดลงแล้ว มีรับสั่งให้บรรพชาสามเณร4 รูป เพื่อให้เป็นผู้ติดตามท่านอาจารย์ กับจัดทำสบงจีวร30สำรับถวาย และเพราะภูมิภาคตะวันตกนั้นหนาวจัด จึงเตรียมของถวายอื่นอีกหลายอย่าง มีผ้าคลุมหน้า ถุงมือ ถุงเท้า รองเท้าหุ้มแข้งเป็นต้น นอกจากนี้ยังถวายทองคำ100 ตำลึง เงินตรา 30,000 แพรหลิน แพรกิ่น 500 ไม้ ซึ่งแพรหลินที่ว่านี้คือแพรที่ด้านหน้าเป็นมันกว่าด้านหลัง ส่วนแพรกิ่นเป็นแพรที่ทอด้วยไหมดิบนะครับ เพื่อให้เป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปมาในเวลา 20 ปี พร้อมทั้งม้า 30 ม้า และคนใช้ 25 คน ครั้นแล้วรับสั่งให้หัวศิลเจ้าพนักงานในราชสำนัก ไปส่งท่านอาจารย์ถึงราชสำนักเยฮูคาน คำว่าเยฮูตามภาษาเติร์กอ่านว่ายับคู เป็นตำแหน่งข้าราชการหรือพระญาติพระวงศ์ชั้นสูงของท่าน กับจัดราชสาร 24 ฉบับส่งไปยังเมืองคุจีหรือจังหวัดโคกือในมณฑลซินเกียงปัจจุบันนี้ และอื่นๆรวม 24 เมือง ราชสารทุกฉบับ มีแพรหลินม้วนใหญ่1ไม้มอบไปด้วยเป็นสำคัญ ยังได้จัดแพรหลินแพรกิ่น อีก500ไม้ กับผลไม้2เล่มเกวียนไปถวายเยฮูขานด้วย ในราชสารถวายเยฮูขานนั้นมีความว่า ท่านอาจารย์ผู้นี้เป็นผู้ที่หม่อมฉันส่งไปสืบพระศาสนายังเมืองพราหมณ์ ขอได้ประทานพระเมตตากรุณาดุจเดียวกันกับที่ได้มีต่อหม่อมฉัน กับขอประทานรับสั่งไปยังประเทศต่างๆ ให้จัดส่งม้าเป็นทอดๆจนพ้นเขตแดนด้วย ท่านอาจารย์รู้สึกในพระอุปการะคุณอันใหญ่หลวงในการที่ทรงจัดให้มีสามเณรเป็นผู้ติดตามกับประทานราชสารแพร่พลันต่างๆเช่นนั้นจึงถวายปฏิการะลิขิตมีข้อความดังต่อไปนี้ อาตมาภาพได้สดับมาว่า ผู้ที่จะข้ามน้ำข้ามทะเลอันกว้างลึกต้องอาศัยเรือและแจวฉันใด ปุถุชนผู้จะนำตนให้ล่วงพ้นห้วงลุ่มหลงก็ต้องพึ่งพระพุทธโอวาทฉะนั้น เหตุนี้พระตถาคตเจ้าผู้ทรงพระเมตตาใหญ่ยิ่งแก่สัตว์ทั้งหลาย ประดุจโอรสองค์เดียวของพระองค์ จึงเสด็จลงมาตรัสรู้ ในโลกอันรกชัดด้วยกิเลสอาสวะนี้ และรัศมีแห่งวิชาสามคือปุพเพนิวาสานุสติญาณจุตูปปาตญาณอาสวัคขยญาณได้ส่องแสงโอภาสมาทำลายความมืดมน เมฆแห่งพระเมตตาก็ปกคลุมนพดล ประโปรยเม็ดฝน แห่งพระธรรมให้ความชุ่มชื่นทั่วถึง 3,000 โลกธาตุ เมื่อสำเร็จหิตานุหิตาประโยชน์แล้ว ก็ทรงสละนิรมานกายเสด็จสู่ธรรมกายปรินิพพาน แต่พระศาสนาที่ได้ทรงประดิษฐานไว้ ได้แผ่ออกไปถึงภาคบุรพา เป็นเวลา600 ปีเศษ โดยพระกัสสปะมาตังคะ รวมทั้งพระคังเจงไกว เป็นผู้นำมาสู่ดินแดนโง่มณฑลเกียงซูและลกคือจังหวัดลกเอียงในมณฑลโฮนานปัจจุบัน อีกทั้งพระธรรมรักษ์และพระกุมารชีพ ก็ได้ทำการเผยแผ่ในแคว้นจิน คือมณฑลเชนซี และเหลียงคือมณฑลกานซู มิให้พระศาสนาร่วงโรยโดยต่างได้ช่วยกันทำนุบำรุง มีการแปลคัมภีร์เป็นอาทิ แต่เนื่องด้วยผู้แปลเป็นผู้มาแต่บ้านเมืองไกล การแปลจึงมีผิดเพี้ยนทั้งข้อความและสำเนียง ยิ่งห่างไกลจากพุทธกาลมาเป็นเวลาเนิ่นนาน ความเข้าใจในข้ออรรถธรรมก็ยิ่งไขว้เขวเคลื่อนคลาด เหตุฉะนั้น พระนิพพานอันเป็นเอกรสแห่งพระพุทธโอวาทปรากฏจำแนกเป็นสองคติ หลักธรรมซึ่งไม่ควรผันแปรเป็นอื่น ก็ถือแตกต่างกันเป็นสองฝ่าย คือคณะเหนือและใต้ ต่างโต้เถียงกันยุ่งเหยิง เป็นเวลาหลายร้อยปีมานี้ ทั่วประเทศย่อมมีความสนเท่สงสัย โดยไม่มีผู้สามารถใดจะวินิจฉัยชี้ขาดได้ ด้วยบุญกุศลแต่หนหลังคุ้มครอง อาตมาภาพได้เตรียมตัวอยู่ในสมณเพศตั้งแต่เยาว์วัย และศึกษากับครูอาจารย์ สืบมาจนอายุย่างเข้า 20 ปี ก่อนอุปสมบทเป็นภิกษุสงฆ์ และได้สอบสวนทวนถามกับปราชญ์ผู้เรืองนาม ตลอดจนเพื่อนฝูงผู้รอบรู้ทั่วไป ลัทธิฝ่ายนิกายมหายานและหินยานก็ได้ศึกษามาบ้างแล้วเหมือนกัน แต่เมื่อหยิบหนังสือธรรมคัมภีร์ขึ้นมาอ่านโดยพินิจพิเคราะห์แล้ว ไม่มีสักครั้งที่ไม่คิดฉงนสนเท่เป็นที่ลังเลใจ จนผูกจิตคิดมุ่งจะไปให้ถึงพระเชตวนารามและภูเขาคิชกูฏ นมัสการสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และขอศึกษากับท่านผู้ทรงความรู้ เพื่อปลดเปลื้องข้อสงสัยเหล่านั้นเสีย ทั้งๆที่ได้สำนึกว่าความดำรินี้ เท่ากับจะใช้กระบอกเพียงหนึ่งนิ้วส่องมองอย่างดูฟ้า หรือตวงน้ำทะเลด้วยฝาหอย แม้กระนั้นก็ไม่อาจจะสละความตั้งใจอันบริสุทธิ์นั้นได้ จึงได้ออกเดินทางมาวันแล้ววันเล่า จนผ่านมาถึงเมืองอีอู ด้วยบุญญาภิสังขารสมานความราบรื่นกับฟ้าและดิน ประกอบกับความกลมเกลียวของทวิภาคแห่งธรรมชาติ มหาบพิตรทรงดำรงอิสริยยศราชปกครองไพร่บ้านพลเมือง ประดุจบิดาเลี้ยงบุตร บ้านเมืองมีจารีตประเพณีตามเยี่ยงอย่างมหาประเทศตะวันออกคือประเทศจีน ทั้งทรงคุ้มครองบรรดาภูมิภาคที่ล้าหลัง แถบด้านตะวันตก มีเล่าลัง ง้วยซี กือซือ ล่างหม้อ เหล่านี้ล้วนได้พึ่งพระบารมี ด้วยพระเมตตากรุณาอันยิ่งใหญ่ มหาบพิตรยังทรงเคารพปราชญ์โปรดบัณฑิต เอื้อเฟื้อในกุศลกิจ พร้อมด้วยแผ่พระเมตตาอารีโดยทั่วไป ทรงกรุณาแก่ผู้มาแต่ทางไกล โดยมีรับสั่งให้ไปต้อนรับ อาตมภาพเมื่อมาถึงแล้ว พระเมตตากรุณาก็มีแต่เพิ่มพูนยิ่งขึ้น ได้โปรดให้มีการเทศนาเผยแผ่พระธรรม ยังถ่อมพระองค์ลง นับถืออาตมภาพเสมือนญาติสนิท ด้วยฉันทมิตรไมตรี แล้วมีพระราชสารถึงแคว้นตะวันตกต่างๆ กว่า 20 ฉบับ ฝากฝังให้ได้รับอุปการะ และรับส่งต่อไปเป็นทอดๆ ส่งวิตกถึงการไปโดยโดดเดี่ยวในภูมิภาคตะวันตก อันเต็มไปด้วยหิมะและกันดารด้วยความหนาว จึงโปรดให้บวชสามเณร4 รูป เป็นผู้ช่วยติดตามดูแล และประทานสบง จีวร หมวก และเสื้อคลุมขนสัตว์ รองเท้าหุ้มแข้ง ถุงเท้ารวมกว่า 50 สิ่ง อีกทั้งแพรและกัปปิยภัณฑ์มากมาย เพื่อเป็นค่าเดินทาง ไปและกลับในระยะเวลา 20 ปี ทั้งนี้เป็นพระมหากรุณาธิคุณสุดที่จะประมาณ จะเปรียบกับแม่น้ำเกาฮ้อก็ไม่มากเท่า หรือภูเขาชังเนี้ยก็ไม่หนักกว่า ต่อไปนี้เป็นอันไม่ต้องวิตกถึงอันตรายในการผ่านช่องทางน้ำแข็งแห่งเมืองเฮียนโต้ในมณฑลสินเกียง แล้วในไม่ช้าก็จะได้ไปนมัสการถึงบันไดทิพย์ที่ซึ่งพระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากดาวดึงส์และพระศรีมหาโพธิพฤกษ์โดยอาศัยพระราชานุมัติและอุปการะด้วยประการทั้งปวง ต่อแต่นั้นก็จะได้ไปเสาะหาบรรดาครูอาจารย์ เพื่อขอรับความรู้ในข้ออรรถธรรมที่แท้จริง แล้วนำกลับไปแปลเผยแผ่ในหมู่ชนที่ยังไม่เคยสดับตรับฟัง อีกทั้งจะได้แผ้วถางป่ารกแห่งความเห็นที่เคลื่อนคลาด และกำจัดการสั่งสอนที่นอกรีดนอกรอย จัดบูรณะข้อปฏิบัติซึ่งยังบกพร่อง และตั้งเข็มทิศเป็นแนวทางสำหรับพุทธบริษัทสืบไป พฤติการโดยสังเขปนี้หากบังเกิดพระลานิสงส์ก็ขอจงสนองพระกรุณาธิคุณอันใหญ่ยิ่งนั้นด้วย เหตุด้วยหนทางเบื้องหน้ายังไกลมาก ไม่สามารถจะพักอยู่ให้เนิ่นนานต่อไปได้ วันพรุ่งนี้จำต้องถวายพระพรลาด้วยความอาลัยเป็นอย่างยิ่ง อาตมภาพ ขออนุโมทนา ในพระราชกุศลกิจ และจารึกพระมหากรุณาธิคุณไว้ณที่นี้ด้วย พระราชาทรงตอบว่า ท่านได้ยอมให้ข้าพเจ้านับถือเป็นพี่น้องกันแล้ว ราชทรัพย์ทั้งประเทศก็ย่อมมีส่วนร่วมกันทั้งสิ้น ใช่เหตุที่จะต้องยกบุญยอคุณด้วยเลย ในวันที่จากกันไปนั้น พระราชาพร้อมด้วยหมู่ภิกษุสงฆ์ข้าราชบริพารและมหาชน ได้เสด็จและไปส่งท่านอาจารย์ทางทิศตะวันตกของเมือง พระราชาทรงสวมกอดท่านอาจารย์ด้วยความโศกเศร้าอาลัย ผู้คนที่ตามไป ก็แสดงความอาลัยเศร้าโศกด้วยอาการคร่ำครวญเซ็งแซ่รอบข้าง พระราชารับสั่งให้พระนางและประชาชนกลับก่อน พระองค์กับราชบริพารและภิกษุสงฆ์ ได้ทรงและขี่ม้าตามไปส่งเป็นหนทางอีกหลายสิบลี้แล้วจึงกลับ ตามระยะทางที่ผ่านไปนั้น บรรดาเจ้านายและผู้ปกครองแคว้นต่างๆล้วนแสดงความเคารพนับถือทำนองเดียวกันตลอดมา และได้เดินทางสู่ทิศตะวันตก เรื่อยไปจนถึงเมืองบ่อปัวเซีย ผ่านเมืองนี้แล้ว ก็เข้าถึงแคว้นอัคคนิ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ตำนานประวัติพระถังซัมจั๋งในตอนที่ 3 ได้เล่ามาจนถึงพระอาจารย์ถังซัมจั๋ง ได้รับการอุปการะ และการอุปถัมภ์ จากพระราชาแห่งเมืองเกาเชียง จนกระทั่งได้ส่งท่านออกจากเมืองเพื่อเดินทางต่อไป เรื่องราวที่พระราชาแห่งเมืองเกาเชียงนั้น ได้ปฏิญาณเป็นพี่น้องร่วมสาบานกับพระอาจารย์ถังซัมจั๋ง เป็นเรื่องราวที่คล้ายกับในตำนานไซอิ๋ว ที่ได้เล่าไปว่าพระเจ้าถังไท่จง ก็ได้ประกาศเป็นพี่น้องร่วมสาบานกับพระถังซัมจั๋งเหมือนกัน แต่เนื่องจากประวัติพระถังซัมจั๋งฉบับจริงนั้น พระถังซัมจั๋งไม่เคยได้พบกับตัวพระเจ้าถังไท่จงโดยตรง เพราะเหตุดังนั้น ผู้แต่งตำนานไซอิ๋วน่าจะเอาเรื่องราวที่บอกว่าพระเจ้าถังไท่จง เป็นพี่น้องร่วมสาบานกับพระถังซัมจั๋ง มาจากประวัติตอนที่พระถังซัมจั๋งนั้นเป็นพี่น้องร่วมสาบานกับพระเจ้าเมืองเกาเชียงนั่นเอง ส่วนเรื่องราวหลังจากนี้ พระถังซัมจั๋ง จะได้เดินทางจากเมืองเกาเชียงออกไป สู่แคว้นอัคคนิ และไปถึงแคว้นกัญญากุปชะสืบต่อไปนะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นติดตามได้ในช่องโชโฮธรรมราชบุตรธรรมตำนาน ในคลิปเรื่อง ประวัติพระถังซัมจั๋งฉบับสมบูรณ์ ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ กระผมชั่วคุ้งขอลาไปก่อน ขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรม จงมีแก่ทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ